มื้อวานนี้ฝนตกนะครับก็คือ ลมลมก็แรงนะครับ มันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ปลูกบักถั่วฝักยาวนะครับ อย่างผมนี่มันก็สิตกจากค้างนะครับ ก็เราก็ต้องคอยมา เอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นค้างพันใหม่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันลงก็คือว่ามันคันมัน บ่ทันได้พันเต็มที่นะคันพันเต็มที่ฮอดปลายแล้วมันก็บ่ มีปัญหาดอกแต่ว่าช่วง ช่วงที่เกิดใหม่ใหม่จั่งซี้เรา มันบ่ทันถึงปลายเราก็ต้อง เที่ยวเอามาขึ้นนำอยู่บ่เซานะครับ เพราะว่าคันเราบ่เอาขึ้นนี่มันสิ อั่น หมากมันสิบ่งามนะครับหมากมันสิตั้งดินมัน เป็นงองอแงแงเวลาขายมันก็บ่ดีนะครับ วิธีการเราก็มาพัน ไว้นะครับ บางอันก็จำเป็นต้อง เชือก ขันไว้นำครับเชือกเชือกมัดไว้นำ ครับ ก็มีจักอันก็เที่ยวเอามาพันกันนี่ครับ สอดปลายมันใส่กันนำครับเพราะว่ามันยังบ่ได้มัด พันปลายมันให้มันทับกันไปนำ เพราะว่าคันเราบ่ทับกันจั่งซี้มันก็สิ มันสิ อั่น ได้มัดไหมครับมันก็สิตกลงคือเก่าเนาะ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของปัญหาการปลูกบักถั่วฝักยาวนะครับก็คือ เราก็ต้องเที่ยวเอาค้างกันจั่งซี้ล่ะ